ตอนนี้เรามาแวะชมห้อง Villa สอง ซึ่งเป็นห้อง top ของที่นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดู ห้อง Villa สามไปดูสระว่ายน้ำตรงใกล้ๆชายหาด
ไปไปยัง ยังไม่ได้ไปมาห้องเลยยังไม่ได้ออกไปไหน เออ
ซึ่งมันค่อนข้างไกลจากบ้านพักเราเหมือนกัน
ผมบอกพาทัวร์ก็ดี
ก็เลยนั่งรถไปเลย
อันนี้ด้วย
อันนี้เขาพาเรามาดู
ไม่มี
Villa สามนะคะ
เข้าไปห้องเตียง
มันจะเป็นบ้านที่มีห้องนอนสองห้องใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นห้องแรก ไปดูตรงกลาง เฮ้ย นี่ไงห้องนี้ที่แบบมีหินขึ้นมากลางบ้านอ่ะ เออ
ใช่ครับ
สวยเนาะ มันดูคลาสสิก
สระว่ายน้ำใหญ่มาก
<gasps> อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
จะเป็นห้องนอนได้ครับเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนก็ได้ มองไม่เห็น จืดนี่
แล้วจะส่วนตัวนะฮะ
อุ้ย แต่
จะจะจะไล่ระดับลงไปตั้งแต่ตื้นแล้วก็ลงไปที่ลึกนะฮะ
โอ้ย
สะดวกกว่านะครับสะดวกกว่า
ใหญ่มาก งดงาม อุ้ยแต่ชอบหินน่ะ เออ มันดูสวยเนาะ โอ้ยสระว่ายน้ำใหญ่มาก มาเดินรอบๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่วิวมันก็จะแบบมีมีความต้นไม้บางนิดนึง เออ ตอนนี้เราเข้ามาชมห้อง Villa สองนะคะ ซึ่งเป็นห้อง top ของที่นี่ แล้วก็ห้องไม่ว่างเลย <laughs> พอดีช่วงนี้เขากำลัง clean ห้องเลยขอเข้ามาดู ดูดิ สวยมากเลยค่ะ มันเป็นวิลล่าที่มีสองห้อง เป็นหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งห้องนั่งเล่นนะ ด้านนั้นนะคือห้องนั่งเล่นแต่ว่าสามารถนอนได้ ซึ่งห้องนั้นนะวิวสุดๆอ่ะ แล้วก็ ด้านบนนี้คือเป็นห้องนอน สวยมากเลยอะ ปกติห้องนี้มันจะเป็น living room
อ๋อ แสดงว่าเขาเขาถ่ายวันนี้
แต่ห้องนี้อะวิวสุดจริงๆอะ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยวิวสวยมากอะ
จริงๆแล้วก็ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าแสงอะไรด้วย
นี่มาดูห้องน้ำของ Villa สองซะก่อน นี่ห้องแต่งตัวนะคะ ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านเสียอีก โอ้ยสวยมากอ่ะ โอ้ย ทำงานเก็บเงิน อย่างหนักหน่วงกันอีกรอบนะคะ แล้วค่อยมา อันนี้เป็น ห้องนอนใหญ่ วิว เฮ้ยดูวิวสวยมากจริงๆ
เอาจริงข้างล่างนอนข้างล่างดีกว่าซียูดีกว่า
ใช่ สระว่ายน้ำเหมือนสระว่ายน้ำกลางของโรงแรมอ่ะ อืม
ตอนนี้เรามาดูห้องอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็น Duplex มันจะมีสองชั้น
โหย ทางเข้ามาก็สวยแล้วป่ะ ขึ้นข้างบน
โรงแรม
เมื่อกี้ทางเข้าก็สวยแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย อ๋อนี่สระอยู่ข้างล่าง โอ้ยสวยสวย มันก็สวยคนละแบบเนาะ
แต่ Villa สองคือที่สุดแล้วล่ะเจออันนั้นมา
พอไปดูนั้นมาทีดูไหนไม่ได้ละ อ๋อ อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ตอนนี้อยู่ชั้นสองสระว่ายน้ำจะอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ ชั้นหนึ่งมันก็จะเป็นห้องนอนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นห้องนอนอันนี้คือคือ
ห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็มี feel แบบ outdoor นะ
ใช่
เก๋อะดูดิ สวย อืม อุ้ยลมดีอ่ะ ลมดีมากๆ
คือ
อันนี้ไปดูชั้นล่างกันขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อชั้นล่างมันก็มันก็จะเป็นอีก feel นึงเนาะ แต่ถ้าเป็นเราเราจะนอนชั้นล่าง <laughs> เออ อุ้ยสระว่ายน้ำก็สวยจริงๆตรงนี้มุมสวยนะ
อืม
เดี๋ยวจุดแรกที่เขาพาทัวร์จะเป็น Sun Lounge แล้วก็คาเฟ่ไอติมขนม สระว่ายน้ำ อุ้ยมุมนี้ก็สวยอะ มุมนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่เตี้ยลงมาหน่อย อันนี้มีทางเดิน อ๋อ เมื่อกี้จำได้ตอนมองมาจากห้องพักเราเราจะเห็นทางเดินนี้ อันนี้เป็น ocean front
ใช่ครับคนก่อน
สระว่ายน้ำสวยมาก
จะเดินอยู่ได้
ตรงนี้จากสระว่ายน้ำมันจะมีทางเดิน ซึ่งทางเดินตรงนี้มันจะผ่านหน้าห้องเรา มองลงมาจะเห็นทางเดินนี้ เดี๋ยวลองเดินไปดูสิ เนี่ยห้องเราอยู่นู่น ฝั่งนี้มันก็จะแบบเป็นโขดหินเยอะ แต่มันก็สวย สวยสวย นี่คือสระว่ายน้ำอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงชายหาด มันก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะ เลยอยากว่ายสระไหนคะ
ไม่รู้อ่ะ
มันสวยคนละแบบ แต่มาชอบสระอันนั้นเออสระนี้ก็สวย นี่จะบอกว่าพนักงานที่ดีมากเลยนะ เราเรียกรถให้พามาส่งที่ชายหาดแต่น้องก็แบบพาทัวร์แนะนำนู่นนั่นนี่ แล้วแบบเฮ้ยโรงแรมมันมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยอะตอนแรกว่าจะอยู่แค่ในห้องสงสัยคงได้แบบ ต้องออกอะต้องออกจากห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนโรงแรมเนี้ยเขาเขาอยู่ตรงแหลมเหมือนอยู่บนแหลมใช่ไหมเพราะฉะนั้นโรงแรมเขาอะจะเห็นวิวสองฝั่งเลยอะอย่างฝั่งที่เราพักอะมันก็จะเป็นวิวที่แบบมีมีโขดหินเยอะๆจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันจะมีชายหาดให้ลงไปเล่นน้ำได้ ดีใจที่ได้มานะคะ
ทั้งอาทิตย์เลยเหรอ
ปกติคนจะมา snork ดำน้ำดูปลาปะการังตรงนี้
อดเลย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอาทิตย์นี้ดูไม่ได้เพราะว่าคลื่นสูงลมแรง
ก็ได้แค่ว่า
ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งอาบแดด มีเรือคายักด้วย มีปลาเป้าด้วยนะคะ คุณเลจะปลา
เราต้องอยู่ห่างจากมันเท่าไหร่อ่ะ ให้โดดตรงกลางใช่ไหม
ใช่สิ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะลูก
มาเล่นค่ะ
ดูม้าเป็นตัวอย่างนะคะ นี
โอ้
่
รู้สึก
นี่หลับตาโยนนะเนี่ย ไม่ใช่ละ อ่ะ โยนมันทิ้งทำไม
หนูปักตรงกลางได้ไหม ยายบอกได้แล้ว
ภูมิใจไหมล่ะอย่างเงี้ย ชกเลยชกเลย ทำอะไรอะลูก ต่อย ต่อย โอ้โห มีแรงแค่เนี้ย พ่อไกวเปลูก พ่อก็ทำงานไปเที่ยวไปไกวเปลูกไปน่าสงสารน่ะ
หัวใจ
กลับห้องกัน กลัวห้องหาย สวยเนาะ มองไม่มีเบื่อ ตอนนี้มาลงน้ำแล้วนะคะ ทีแรกไม่อยากว่าย ลูกอยากว่ายเลยอยากว่าย แต่ปรากฏเราลงคนแรกเลยค่ะ
เย็นอะ
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
น้ำเย็น สวย
มามามา
เฮ้ยชิลดีเนาะ บอกแล้วให้มาว่ายตรงนี้ ไม่เชื่อกัน
เหรอบอกอยู่อะไร
ใส่ เลวอ่ะ ฟ้าคุณทับใส่ม้าเลย
ขวางทำไม
พระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ฝั่งที่เราพักนะคะ ฝั่งนี้จะหินเยอะ แต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะ เอาขึ้นไปเล่นน้ำละ ลูกเรียก ลูกตะโกนเรียก จ๊ะเอ๋ เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่วิวพระอาทิตย์ตกสวยนะคะ คือซันบาร์ ก็เลยลองขึ้นมา โหสวยจริงๆอ่ะ ลมดีมากเลยอ่ะ วันนี้มันก็จะเป็นบาร์ก็คงขายเครื่องดื่ม แล้วก็เห็นบอกว่ามีอาหารเป็น à la carte แล้วก็เป็นเซตด้วย อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ของเลสั่งเหมือนเดิมเลย สปาเกตตี้ ซอสมะเขือเทศ ของคุณแม่ของคุณแม่สั่ง ยู เอส Scallop Pan Fried Scallop อุ๊ยน่ากินมากเหอะ โอ้ย ตัวใหญ่เป้ง แล้วก็โชคดีมากนะที่วินสั่งพิซซ่ามาเพราะดูว่าท่าทางจะไม่อิ่ม วันนี้สั่งพิซซ่าเป็นสองหน้า อันที่วินกำลังตัดอยู่น่าจะเป็น Hawaiian เนาะ
นี่ฮาวายเอียน
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น
ไทแลนเดีย
กะเพรากะเพราไก่
ไทแลนเดียเป็นกะเพราไก่
อืม ลุยค่ะ อะไรเหรอลูก อะไรใจเย็นๆลูกใจเย็น ตุ๊กตาคือเขาฝากให้มาม่าเหรอคะ
ไม่ใช่ของหนู
ไหนดูหน่อยดิ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เขาบอกว่าเขาเขาให้เหรอ
น่าจะมั้งคะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย อ่ะ
Have a good night
โอ้ยประทับใจอ่ะ
แล้วก็อันนี้
ในหนมวันนี้เป็นอะไร อุ้ย อันนี้อร่อยมันเรียกว่าหนมอะไรไม่รู้
นี่ อะไรอะคะ
มาชอบกิน มันจะเหมือนขนมฝรั่งเศสที่เลชอบกิน
อ๋อ
คล้ายๆกัน อร่อยอร่อยอันเนี้ย
มันออกทะเลนะฮะ
ช่วยด้วย ควบคุมอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำครับ เฮ้ย ไม่ไหวละ เฮ้ยนั่งพักอยู่นะ คือเราไม่อยากลงอ่ะ เราโดดลงไปจากตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ต้องเดินลงแล้ว